ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้สั่งของทางออนไลน์ ได้สั่งของโปรดของสาวลาวมาให้เพิ่น เห็นเพิ่นจ่มว่าเพิ่นอยากกินของสิ่งนี้ เพิ่นอยากกินมาโดนแล้ว เพิ่นเห็นแต่ใน Facebook เพิ่นเลยอยากกิน ผมก็เลยคิดว่าสิสั่งมาให้เพิ่นกิน แต่บ่บอกเพิ่นดอกว่าสั่งมา เพราะของโปรดเพิ่น เพิ่นมักคัก ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยสั่งมาแล้ว ของก็เลยมาฮอดแล้วนี่ ก็สิเอาย่างไปให้เพิ่นครับ ถ้าเบิ่งกันเลยครับว่ามันเป็นอิหยังในนี้ ไปเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังสิย่างเอาไปให้เพิ่นอยู่ร้านเนาะ ผมก็อยู่อีกร้านหนึ่ง ก็จะไปให้เพิ่นร้าน อยู่ร้าน โอเคเนาะ เดี๋ยวผมสิพาย่างไป เราก็ไปกันเลย นี่ครับ มาฮอดร้านเพิ่นแล้ว มาแล้ว มาฮอดร้านเพิ่นแล้ว เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ กำลังนั่งอยู่ครับ นั่งทำอะไรนะ ฮะ
เล่นโทรศัพท์
เขาสั่งของอิหยังบุมาให้หนูเล็ก
หยัง หยัง
บ่ฮู้
เดี๋ยวเขาไปเอาแนว
ลองเปิดเบิ่ง
บ่มีแนวเปิด
นี่ครับ เพิ่นทันได้ฮู้เด้ครับว่าเป็นอิหยังในนี้ ลองเปิดเบิ่งเลย มันคือหยังน้อในนี่
ของคักบ่จักไอ้เต้า ป๊าด เขาอยากกินพอดีอ่ะ เขาอยากกินมานานแล้วไอ้เต้า หู คือหลายห่อแท้
เอามาให้กินสุใจ สะใจเลย
ป๊าด
เห็นจ่มว่าอยากกิน ก็เลยสั่งมาให้เต็มที่เลยครับ
อยากกินนอนกลืนน้ำลายสุคืนสุคืน
อันนี้เห็นเพิ่นจ่มว่าอยากกินมะม่วงเบา
ขอบคุณหลายๆ จ้า
เอาบัดดีกล้องนะเจ้าล่ะ
เอา เฮ็ดหยัง
เอาถ่ายวิดีโอ
สบายดี เอ๊ะ นั่นไง
เขาแถมหยังมาให้แหน่ มีหยังแหน่
เขาแถมพริกเกลือ
แถมพริกเกลือ ส่งมาแต่ไสบุนี่
แต่ไสนี่
เบิ่งก่อน ส่งมานี่เด้
อันนี้ซื้อไอ้เต้า พี่
จตุจักร บ่ฮู้มาแต่ไสบุ
ร้านมะม่วงเบา เอ้า อยู่เขตจตุจักรนี่นะ
เด้อ
เออ เนี่ย เขตจตุจักร
จักครับ เอา ซิมเบิ่งบัดนี้ เปิดซิมเบิ่ง
ล้างมือบ่ได้ล้าง
เอาล้างแอลกอฮอล์ติล่ะ ช่วงนี้เราก็ต้องป้องกันเนาะ เพราะว่าเชื้อโรคมันหลาย เราบ่ฮู้ว่าเชื้อโรคมันอยู่นำหยังแหน่ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัว ทำความสะอาด เอาละครับ เขาจะชิมให้ดูแล้ว
แกะบ่ได้ว่ะ มือมันเมิน
กรรไกร เอากรรไกรมาดีกว่า หนูเล็ก
ฮะ
เดี๋ยวซองมันสิขาด
บ่แม่น เฮ็ดหน่อยเดียวเขาก็ฉีกออก ไอ้เต้ามันบ่บอกเขาว่าสั่ง เขาบอกว่าอยากกิน อยากกิน
เอา ก็ยังว่าเซอร์ไพรส์เนาะ ก็เห็นว่าจ่มหลายเที่ยแล้ว ก็เลยอยากให้กิน
เซอร์ไพรส์ของเรานะ
เขาพานเซอร์ไพรส์ทอง เซอร์ไพรส์นั่น เฮาบ่มีนำเขาก็มะม่วงไปก่อน
สิซิมให้เบิ่งจักตอนหนึ่งก็พอเนาะ เพราะว่า หอมว่ะ
แซ่บได้บ่ แซ่บ เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ
น้ำลายแตก โอ๊ย บ่ได้กินดอก
เอาจับกล้องไว้
หอมแจ่วขนาดเลยไอ้เต้า
ในช่วงนี้เฮาบ่ได้ลงคลิปก็อย่าฟ้าวลืมกันเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสเนาะ แต่ขนาดอยู่ร้านยังปิดมิดชิดขนาดนี้ เอ้า เขาสิเฮ็ดเอง สิซิมให้เบิ่งแค่ตอนเดียวเนาะ ท่านผู้ชม เพราะว่า ล้างมือมาแล้วเด้อ
รสชาติเป็นไง
แซ่บ ดอกเกลือ ชิมบ่
ชิม ป้อนนำแหน่ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน กลับกล้องทางไหนบ่ กรอบ
กรอบแซ่บ ขอบใจเด้อ เพราะว่าสิฟ้าวปิดหน้ากากหน้า อันนี้นะทุกคน อันตรายมาก
ตอนนี้เนาะ
ทุกคน หนูเล็กก็ได้กินสมใจอยากแล้ว หนูเล็กก็บอกไอ้เต้าว่า อยากกิน อยากกินแต่หลายมื้อแล้วแหละ หลายเดือนแล้วเด้เนาะ เป็นเดือนแล้วทุกคน ว่าอยากกิน อยากกิน ว่าสิสั่ง บ่มีโอกาสได้สั่งจักเทื่อจังซี้เนาะ ก็บ่คิดว่าไอ้เต้าสิสั่งมาเซอร์ไพรส์เนาะ ก็บ่หลวงบ่หลาย แต่หนูเล็กอยากกินแฮงอีหลีเนาะ ว่าแต่ตัดสินใจสั่งเองแหละ แต่ว่าลาวหั้นสั่งมาให้กินก่อน ก็บ่มีหยังหลายดอก ประมาณนี้ หนูเล็กก็จะขอจบคลิปเด้อ บ่ได้ไปจัดมื้อแลง
มื้อแลง
มื้อแลง
หรือว่ามื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่น เพราะว่ามันก็บ่เหมาะปานใดที่มากินอยู่จังซี้เนาะ เฮาก็ต้องดูแลกันก่อน หนูเล็กก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ จะขอตัวลาไปก่อนเด้อ
สวัสดีครับ
สบายดี ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີທຸກຄົນເນາະ ຢ່າລືມກັນເດີເນາະ ກະບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ ເນາະ. ໂອເຄ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນຳ.